ล่าเซสโก้,มัตเซ่นไม่ต่อสัญญา เชลซีรับทรัพย์ สี่ร้อย ล้านปอนด์ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบนซ์ Official นะครับ ก็มากันที่ข่าวคราวข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะฮะ แม้ว่าช่วงนี้ผลงานจะไม่ดีนะครับ เมื่อคืนบอลแชมเปี้ยนส์ลีกบอลยุโรปไม่มีอะไรให้ดูนะครับ มากันที่เรื่องของเงินเงินทองทองกันก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมีการรายงานจาก Financial Times นะครับว่าเชลซีเนี่ยได้เงินทุนจากการลงทุนของ อาร์ เอส Management ครับราวๆห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตกเป็นเงินปอนด์ก็ราวๆสี่ร้อยถึงสี่ร้อยสี่ ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งสโมสรเนี่ยหาทางที่จะลงทุนกับสนามในราคาแพงที่มันสูงขึ้น และการเพิ่มหุ้นส่วนในสโมสรให้มากขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เพื่อที่จะนำมาช่วยเหลือครับแผนการขยายความยิ่งใหญ่ของสโมสรรวมถึงสนามแห่งใหม่ที่ต้องการเห็นสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่มันยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเชลซีก็ได้พบกับผู้พร้อมร่วมลงทุนหลายรายนะครับเพื่อหาเงินทุนมาสมทบเกี่ยวกับโปรเจกต์เพิ่มเติมแล้วก็ อาร์ เอส เนี่ยก็ใกล้แล้วครับที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางสโมสรโดยการใช้จ่ายเงินเพื่อมาเสริมทัพของเชลซีที่ผ่านมานะครับทะลุไปถึง หนึ่งพัน ล้านปอนด์แล้วนะครับนับตั้งแต่ที่ท็อดด์ โบลี่และก็กลุ่มของเคเลคแคปิตอลนั้นเข้าเป็นเจ้าของทีมต่อจากเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชนะครับแต่แหล่งข่าวนะครับก็ได้ระบุนะครับว่าทั้งเจ้าของทีมและก็สโมสรยืนยันว่าไม่มีปัญหา no problem no problem นะฮะในระยะสั้นมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือความเป็นกังวลว่าจะผิดกฎ Financial Fair Play ของ ยูฟ่า หรือ Premier League หรือเปล่านะครับส่วนเงินทุนลงในเรื่องของเงินทุนก้อนใหญ่นะครับก็ถูกคาดหมายว่าจะมาช่วยสมทบทุนสำหรับการปรับปรุง Stamford Bridge หรือย้ายสนามการปรับปรุงสนามซ้อมครอบแฮมรวมถึงการตามหาสโมสรอื่นมาเข้ามาอยู่ในเครือเดียวกันเหมือนอย่างที่ท็อดด์ โบลี่นั้นก็ต้องการนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ท็อดด์ โบลี่ก็ไปซื้อสตาร์บุกทีมลีกเอิงฝรั่งเศสกันมาแล้วรอบหนึ่งนั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้ครับสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นคือหนึ่งในสโมสรที่ ท็อดด์ โบลี่และก็กลุ่มเคลียร์เลคนั้นมองว่าเป็นแคนดิเดตหลักสำหรับการที่จะเข้ามาอยู่ในเครือเดียวกันกับเชลซีทางด้านของไมค์ฟอร์เด้ครับอดีตผอ.ของเชลซีเนี่ยกำลังทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับ อาร์ เอส และก็แหล่งข่าวได้บอกนะครับว่าเขามีส่วนผลักดันต่อดีลนี้สูงมากๆที่ใช้ อาร์ เอส นั้นเข้ามาลงทุนร่วมกับเชลซีครับโบลี่และก็เคเรครับตกลงซื้อเชลซีอย่างที่ได้ทราบกันดีครับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ สองพันห้าร้อย ล้านปอนด์เนี่ยคือราคาสโมสรแล้วก็อีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า พันล้านปอนด์เนี่ยเป็นเงินลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลทีมหญิงนะการสนามฝึกซ้อมฝึกซ้อมสนามอ่าสแตมฟอร์ดบริดจ์อะไรพวกนี้ครับแต่ว่า ณตอนนี้ครับสนามเนี่ยยังไม่ได้คิดว่าจะเอายังไงจะทำการทุบสร้างจะเอายังไงก็ยังดูอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะเอายังไงก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทาง อาร์ เอส เนี่ยมาร่วมลงทุน สี่ร้อยสอง ล้านปอนด์แล้วจะมีอะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ครับเชลซีเนี่ยก็มีข่าวคราวอยู่เหมือนกันนะครับว่าก็ต้องการมีการเสริมทัพเพิ่มครับอย่างเช่นตำแหน่ง กองหน้าครับฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็ได้อัปเดตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางทางฝั่งของเชลซีเองเนี่ยก็ต้องการอีวานโทนี่ครับซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยก็พร้อมปล่อยออกจากทีมนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยทาง Sky Sports ก็เพิ่งจะรายงานไปนะครับว่าทางโทมัสแฟรงค์ครับได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าอีวานโทนี่เนี่ยพร้อมปล่อยเลยแหละถ้าได้เม็ดเงินที่ดีแล้วก็เม็ดเงินที่มากพอราคาที่เหมาะสมพวกเขาพร้อมปล่อยทันทีครับสำหรับทางฝั่งของอีวานโทนี่ซึ่งเชลซีนั้นก็เล็งเอาไว้และก็ต้องการดึงโทนี่คนนี้มาร่วมทัพเพราะว่าก็มองว่าเป็นเบอร์เก้าจบสกอร์ที่อย่างเฉียบคมนะครับแล้วโรมาโน่ก็ยังได้อัปเดตเพิ่มเติมนะครับว่าเชลซีเนี่ยกำลังสนใจและก็ให้คนไปตามดูฟอร์มเบนจามินเซสโก้ครับศูนย์หน้าของอาร์เบไลซิกที่กำลังฟอร์มดีสุดๆนะครับแต่ประเด็นคือเบนจามินเซสโก้เนี่ยถ้าซื้อเนี่ยน่าจะราคาสูงอยู่พอสมควรนะครับเพราะเนื่องจากว่าทางฝั่งของอาร์เบไลซิกเนี่ยเพิ่งจะดึงมาจากเรดบูลซาลซ์บวกนะครับตัว ยี่สิบสี่ ล้านยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งของไลซิกเนี่ยก็ซื้อมาก่อนแล้วครับแต่ว่าปล่อยให้ซาลซ์บวกเนี่ยยืมตัวไปใช้งานก่อนนะแล้วก็ทางฝั่งของเซสโก้เองเนี่ยอายุอานามเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นสำหรับศูนย์หน้าทีมชาติสโลวีเนียคนนี้นะครับรูปร่างดีครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรจบสกอร์ได้หลากหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เท้าการเข้า tap in การหาพื้นที่ว่างรวมไปถึงการเล่นลูกยากๆลูกกลางอากาศก็ถือว่าเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีครับห้านัดทำแล้วสามประตูในฤดูกาลนี้เรียกว่าอายุแม้จะไม่ได้เยอะนะฮะแต่ว่าผลงานถือว่าโดดเด่นนะครับแล้วก็อายุ ยี่สิบ แบบนี้ครับท็อดด์ โบลี่อย่างชอบแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากลุ่ม อาร์ เอส เนี่ยที่มาร่วมลงทุนกันเนี่ยจะมีการช่วยตัดสินใจและก็ใช้เม็ดเงินตรงนี้มาช่วยในเรื่องของการเสริมทัพบ้างหรือเปล่าเพราะตอนนี้เชลซีก็ใช้เงินเสริมทัพไปเยอะมากๆจริงๆนะครับผมปิดท้ายด้วยเรื่องราวของเอียนมาเซ่นนะครับเจ้าหนุ่มมาเซ่นคนนี้ครับก็ตอนแรกก็เหมือนกับมีข่าวคราวนะครับว่าเอ๊ะจะไปไหนหรือเปล่าเบอร์ลี่ก็ต้องการตัวแต่ท้ายที่สุดครับมาเซ่นก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับผมอยู่กับทีมต่อไปแต่ล่าสุดครับเลียมทูมี่ก็ได้รายงานนะครับว่ามาเซ่นเนี่ยปฏิเสธการต่อสัญญากับเชลซีครับที่ยื่นมา ห้าบวกหนึ่ง ก็คือ หก ปีนั่นแหละในการต่อสัญญาครับมาเซ่นเนี่ยรู้สึกว่า สัญญายาวเกินไปไหมค่าเหนื่อยยังตกลงคุยกันไม่ได้ครับแต่ว่ามาเซ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะแววดีนะอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะถูกจับไปเล่นกลางรุกด้วยซ้ำเล่นปีกซ้ายปีกขวาวิงแบ็กเล่นได้หมดนะครับผมแต่นักเตะเนี่ยก็รู้สึกว่าอื การต่อสัญญาเนี่ยยังไม่ได้อยากต่อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังต่อไม่ได้นะถ้าสมมุติยังต่อไม่ได้แบบนี้ครับมกราคมเนี่ยเอียนมาเซนสามารถที่จะติดต่อย้ายทีมตามกฎบอสแมนคือย้ายทีมได้ฟรีทันทีในช่วงของซัมเมอร์สองพันยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นครับเชลซีต้องคิดแล้วครับว่าจะยังไงก็แล้วแต่มิฉะนั้นจะเสียฟรีอีกหนึ่งคนจะต่อระยะสั้นหรือยังไงก็แล้วแต่เชลซีตัดสินใจครับแต่มาเซนดูทรงแล้วเหมือนจะไม่อยากต่อเพราะโอกาสลงสนามมันก็น้อยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเชลซีนั้นปล่อยคูคูเรย่าเอียนมาเซนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เชลซีนั้นอาจจะต้องเก็บไว้หรือเปล่าครับนี่ก็เป็นข่าวคราวที่อัปเดตในวันนี้ส่วนเกมหน้าครับที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่านักเตะคนไหนจะหายเจ็บกลับมาบ้างแต่ว่าล่าสุดครับเบอร์เนบาเดชิลเนี่ยเหมือนกับว่าก็ ตอนนี้ก็รอโอกาสที่จะได้รับโอกาสลงสนามอยู่เหมือนกันนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยบาเดชิลก็ค่อนข้างที่จะเตรียมแล้วครับที่จะกลับมาครับที่เจ็บ hamstring ไปก็ทั้งนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการที่ recovery หรือว่าฟื้นฟูร่างกายกันอยู่ครับเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยแนวรับของเชลซีเนี่ยก็ถือว่าโอเคแหละ อาจจะยังใช้ได้อยู่ครับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับแต่ว่าล่าสุดเทียโกซิวาก็เหมือนมีอาการบาดเจ็บไงบาเดชิลอาจจะมาทดแทนได้เหมือนกันเพราะว่าบาเดชิลนั้นก็เป็นคู่แข่งของดีไวคูวิลโดยตรงเหมือนกันครับและนี่ก็เป็นข่าวคราวที่อัปเดตในวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ